เหล็กแหลมใบพาย หรือว่าจะเรียกอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำเครื่องหนัง ลักษณะของมันก็ จะ เรียวๆแบนๆ ขนาดทั่วๆไปที่มีขายก็จะมีสามมิล สี่มิล ห้ามิลนะครับ อย่างงานชิ้นนี้ก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ หรือว่างานชิ้นนี้งานกระเป๋า ชิ้นใหญ่ใบนี้ งานที่มี เย็บขอบเย็บอะไรนี่มันจะทำงานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เวลาเราเย็บ เราก็จะประกบชิ้นงานแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้เหล็กแหลม แทงลงไปชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ สมมุติว่าให้ แผ่นแผ่นงานชิ้นนี้ก็คือด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็ส่วนงานชิ้นนี้ก็สมมุติให้เป็นด้านข้างแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็จะต้องเอ่อใช้ตอกซ่อมด้านนี้ก่อน ส่วนด้านนี้ก็ไม่ต้องตอกนะครับ ด้านนี้ไม่ต้องตอก เราก็หา เขียงไม้ก๊อกหรือว่าเขียงธรรมดาก็ได้ครับ ถ้าถ้าใครไม่มี เอานี้ถ้างานลักษณะเทียบวางอย่างนี้ได้ เราก็จะ แทงลงไป นี่นะครับ มันก็จะเป็นรูตามนี้ ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ เราวางเขียงไม่ได้ แล้วเราจะต้องทำยังไง ก็ หา อุปกรณ์ มาเทียบ แล้วก็ แทง หรือว่าถ้าไม่มีตัวแท่นไม้ก๊อกตัวนี้ก็หา จุกจุกไม้ก๊อกธรรมดานี่แหละครับ รับ เป็นตัวรับ แล้วก็แทง แล้วถ้าหาจุกก๊อกหรือเขียงไม่ได้ ก็แนะนำนะครับ ลองใช้ ยางลบแทนก่อนก็ได้ครับ หมุน แล้วก็แทง หรือจะตั้งอย่างนี้ แล้วก็แทงลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้กลับมาดูตัวอย่างชิ้นนี้ ถ้าเรา ตั้งงาน ถ้าเราตั้งงานในลักษณะนี้ไม่ได้ แทงลงไปแบบนี้นะครับ นี่ คือมันจะเฉียง วาง นี่ครับ มันก็จะแทงลงแบบนี้ แต่ถ้างานลักษณะวางแบบนี้ ง่ายหน่อย ก็แทงตามเป็นเส้นตรงลงไป นะครับ มันก็จะเป็นแนวเส้นตรง หรือจะแทงแบบนี้ เมื่อได้ผลงานปุ๊บเราก็จะเย็บ